มาค่ะ เรามาเล่ากันต่อจากครั้งที่แล้วในเรื่องของคำว่ากายหยาบ กายทิพย์และกลไกกรรม ทีนี้มันมีคำถามมาค่ะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะปฏิบัติต่อกายหยาบอย่างไรดี รวมไปถึงจะปฏิบัติต่อกายทิพย์แบบไหน มันถึงจะลงตัว ปัญหาก็คือเราดันไม่รู้ว่ากายทิพย์ของเรา มันมีศักยภาพและมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน เพราะว่าขนาดกายหยาบหรือว่า body ของเรา ที่มีทั้งคุณหมอเอ่ย นักวิทยาศาสตร์เอ่ย นักวิจัยเอ่ย ก็ได้ทำการวิจัยแล้ว มันก็ยังไม่สามารถรู้ได้หมดจนครบวงจรของกายหยาบนะ มันจะต้องมีสักจุดหน้าที่เขาหาไม่เจอจริงๆ ดังนั้นเนี่ย พอเรามาพูดถึงคำว่ากายทิพย์ขึ้นมา เราก็ไปไม่เป็นเลยสิ ทีนี้ก็เซ่อเลย เหวอกันไปเลย มันมีเรื่องราวการเล่าต่อแบบนี้ว่า ถ้าเรามาคุยกันถึงเรื่องของความคิด พอจิตเราสงบ สะอาด สว่าง ทีนี้จิตมันก็จะละเอียด พอละเอียดมันก็เกิดกายทิพย์ไง เพราะขณะที่เราอยู่กับกายหยาบ หรือว่า body body ของเรานี่แหละ มันรวมไปถึงตับไตไส้พุงของเราด้วยนะ เพราะตั้งแต่เราเกิดมา ถ้าเราเกิดการฝึกบ่อยๆ ฝึกให้ทำให้จิตสงบ ทำให้จิตสะอาด ทำให้จิตสว่าง จนจิตกลายเป็นจิตละเอียด กายหยาบของเราก็จะทำให้เกิดเป็นกายละเอียดขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้มันก็ก้าวไปสู่กายทิพย์ที่เป็นมิติที่ห้าโดยปริยาย อีกนัยยะหนึ่งกายหยาบของเราเป็นลักษณะรูปธรรมด้วย ส่วนกายทิพย์เป็นลักษณะนามธรรม พอเราทำกายหยาบให้เป็นกายทิพย์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มิติที่หกเกิดขึ้นเลย ก็คือ Six Sense นั่นเองค่ะ มันก็จะเข้ามาสู่ในกระบวนการของเราตัวเราโดยปริยายเช่นกัน พอเรามาถึงมิติที่ห้าคือกายทิพย์กายหยาบหรือกายทึบของเรามันก็เริ่มลดลงลดลงลดลงตามลำดับ ซึ่งคำว่าทึบกับคำว่าหยาบ โดยความหมายมันก็ไม่ดีทั้งสองคำเลยใช่ไหม พอมันเริ่มลดลงมันก็ไปเป็นกายละเอียด ทำให้ชีวิตทางนอกไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสุข ส่วนสิ่งที่เรามีกายทิพย์เรื่องราวเอ่อเกี่ยวกับทางใน ทีนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเกิดวิบัติร้ายแรงจากผลกรรมเก่า ที่เราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยทำอะไรมาเมื่อภพชาติที่แล้ว การมี sixth sense นั่นก็หมายถึงว่าคุณมีสัมผัสที่หกนะ จะคิดอะไรทำอะไร มันก็แยบยลแยบคาย ไปแบบชนิดที่คุณก็เจนจิพูดไปบอกว่าคุณก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน มันเหมือนมันติ้งความคิดขึ้นมานั่นเอง ความผิดพลาดมันก็จะเกิดขึ้นน้อยหรือว่าแทบไม่เกิดกันเลยนะ เพราะคุณมีจิตสัมผัสที่เป็นบวก แปลว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ เอ่อ ก็ไม่น่า จะยากจนเกินไปเนาะสำหรับเรื่องที่เจนจิเล่าในครั้งนี้ บอกแล้วว่าค่อยๆทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆดิมันจะค่อยๆเข้าใจกันไปเองเนาะที่สำคัญเราเน้นในเรื่องของการทำความดีเข้าไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามานั่นเองอย่ามองเป็นเรื่องเหลวไหลงมงายกันเลยนะลดโลภลดโกรธลดหลงกันเถอะค่ะ ชีวิตของคุณก็จะมีความสุข สัจทุกข์ที่คุณพบเจอเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์น้อยลงน้อยลงน้อยลงถึงจะมีความสุขที่เป็นสมมุติสุขก็ก็ตามอย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้ชื่นฉ่ำอุราได้มีเหมือนมีน้ำทิพย์มาชโลมใจในชีวิตของเราพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ